านเป็นคำอธิษฐานที่ให้เขาเรียบเรียงไว้เป็นคำอธิษฐานและคำนี่คำดีๆนี่น,นนะตั้งใจพันเตระกงวาข้าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าพะมอบก,กายถวายชีวิตในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กายกรรมวัจญญีกรรมมนโนกรรมที่ข้าพระพุทธเจ้าที่เคยร่วมเกินพระรัตนตรยัยท่านโดยเจตนาไม่เจตนารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้ก็ตามถ้าผุทเจ้าได้สำนึกในความผิดของตนจึงขอเข้มาโทษต่อพระรัตนตรยัย ณโอกาสนี้ขอพระรัตนตรัยโปรดรับการขมาโทษของข้าพาระพุทธเจ้าและโปรดให้อภัยพระโหสิกรรมยกโทษให้ข้าพาระพุทธเจ้าในกรรมทั้งปวงที่ได้ล่วงเกินขอฝากทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอจะดีมีโทษภัยใดๆแก่ข้าพาระพุทธเจ้าเลย นับตั้งแต่ปัจจุบันสำหรับภัยที่ประสบอยู่คอใอยสุดสิ้นลงและให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วพระธรรมห้เป็นเครื่องนำออกมีอยู่แล้วในโลกแต่ไม่ใช่สิ่งนิสัตว์ทั้งหลายจะเข้าถึงได้รู้เห็นได้มีเพียงพระมาหาสัตว์ผู้มีปฏิธานนันยิ่งใหญ่ ประสองค์จะรื้อขนสัตว์ให้พ้นจากสังสารวัตอพันกันดาลทรงสังส่งสมอบรมบุญบรารมีมาเป็นอนเนกอนันตชาติจนครบสามสิบทัศมีพระปัญญาบรารมีอันคงกล้าสามารถห้ามหันกิเลสเป็นสมุทเฉดประหารตัดสรุ้รรม กระทำพระองค์ให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากการครอบงำของอวิชาทรงอยู่เหนือกว่าโลกเหนือกว่าสมมุติทั้งปวงเมื่อทรงเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วพ้นแล้วก็ไปหลีกเล้นไปเสวยวิมุติสุขแต่เพียงรับพังพระองค์เดียวทรงมีความกรุณาเอ็นดูต่อสัตว์โลก ได้ทรงนำพระธรรมที่ตัสรุมาเผยแผ่ให้สัตว์ที่มีทุลีในดวงตาร้อยไว้นำไปปฏิบัติและเด็กตัชรุทำตามพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,ญญาผู้เป็นพยานในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าปฏิบัติตามได้จริง มีผลประเสริฐจริงเป็นผู้สื่อต่อระพศาสนาพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะเป็นรัตนะที่มีมีรัตนะใดในโลกจะเทียบเทียมได้พระพุทธระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่แท้จริงอันจะนำพาพ้นให้สัตว์้นจากสังสารวัตได้ ข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานและลึกถึงบุญบารมีที่ได้สะสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติมาถึงชาติปัจจุบันขอบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้าจงรวมตัวให้เกิดเป็นแสงสว่างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรมบูชา สังกบ,บูชาขอแสงสว่างแห่งบุญบรารมีของข้าพระพุทธเจ้าจงไปวงรวมกับแสงสว่างแห่งพระไตรรัตน์พุทธรัตรนะธรรมรัตรนะและสังสรัตรนะที่รวมบุญบรารมีของสมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัพพะสัพพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมบระมจาจักรพรรดิพุทธมหาราชาซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรกจนถึงสมเด็จพระศรีสกยะโุดีสมณคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันขอพระมีพระธรรมพระประเจกพะพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณบรมีพระอริยสงฆ์หลายพระฉับพันรังสีวิมานแก้วพระพุทธเจ้าวิมานแก้วพระธรรมเจ้าวิมานแก้วพระปัจเจกพุทธเจ้าวิมานแก้วพระสังฆเจ้า,ากาำลังมหาจักรพพัดพลังแห่งสุญญาตาพระพุทธอาวุธพระจักรแก้วตรีเพชร พระขันแก้วสังแก้วและคัาแก้วอันเป็นพลังแห่งวิมุตติหรือพระนิพพานเป็นทันมาวุธซึ่งพร้อมไปด้วยบุญบารมีแห่งพระบรมโพธิสัตว์และมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายมีพระสิทธิยาเมตรไตรบรมโพธิสัตว์เป็นประธานพระรามพระเจ้าโกศล พยามาราธิราชอสุรินทราหูโสนาภามสุภภามโตไทยภามชาณราจิริงชาณปาเลไลพระอนาคตตวงที่จะตัดสรุปเป็นพระสัมมาสัพุทธเจ้าองค์ถัดไปพระแม่กวนอิมพระอบโลกิเตสวรมหาโพธิสัต์ มหาเทพผู้ปราถนาพุทธภูมิได้แก่พระพรหมพระนารายณ์พระศิวะหลวงพุทธวดหลวงพ่อดูสมเด็จพุทธาจารย์โตหลวงมลังสีหลวงพ่ปานและอาจารย์ทั้งหลายแสงแห่งพระไตรรัตได้โปรดแผ่รัศมีไปทุกสา,ากลจักรวาล และอนันตัตกกรวาลให้ถึงท่วนทุกมวลสัตว์ของข้าพะพุทธเจ้านี่ถึงแสงแห่งพระไตรรัตน์นี้ขพราแสงแห่งพระไตรรัตน์โปรดแผ่รัศษีครอบคลุมกายของข้าพระพุทธเจ้าเข้าสู่ภายในกายของข้าพระพุทธเจ้าโดยผ่านกลางตะมอง เลื่อนไปทุกอวัยวะน้อยใหญ่ของข้าพระพุทธเจ้าได้โปรดขจัดปัดเปา่าโรคภัยอันตรายอุปัตวะนิมิตลางร้ายสิงาวมงคลเสนียนอย่างไรให้ปลอดท้นจากกายของข้าพระพุทธเจ้าขอพระรัตนญาทิพุณได้โปรดอภิบาลร,รักษา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดการทุกเมือ่อขอแสงแห่งพระไตรปิฎกชำระล้างธาตุขันของข้าพรพุทธเจ้าเพื่อไม่เป็นแหล่งที่ปมโลกภัยอันร้ายแรงใดๆแสงแห่งพระไตรวิฎกโปรแตรรัศมีไปถึงปิจามารดาของข้าพระพุทธเจ้าญาติทั้งหลาย ครูอุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณบิดสหายทั้งหลายผู้เป็นที่รักผู้เพนาบารมีติดตามพระพุทธเจ้าผู้มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าสัมพัสทั้งหลายเจ้าก,กังในเวนพิยายมราในนิรยบาลพระภูมิเจ้าที่จะปรุงพาลี แม่พระโทรณีแม่พระกุงคาพระเพลิงพระพายพระแม่โูธิ์เทพยาดาที่รักษาข้าพระพุทธเจ้าถ้าจะตุโลก,กบาลทั้งสี่ชั้นจตุมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงชั้นมหาพรหมเบื้องล่างทั้งแต่ชั้นเวจีจนถึงมนุษยโลกโดยรอบ สุดขอบจักรวาลและอนันตจักรวาลถ้อยถึงซึ่งแสงแห่งพระไตรปิน์ได้รับพลังบุญบาร,รมีแห่งพัตนาไตรโดยทั่วกันขอให้ท่านทั้งหลายโอดนาแสงแห่งพระไตรปิฎลนอนนำแสงและพะันตนักายที่คุณเข้าสู่ตนท่านที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านที้ได้สกอยู่แล้วอให้สุขจริงๆขึ้นไปขอความปราถนาที่ดีงามจงสำเร็จขอแสงแห่งพระไตรัตนกติดตรึงทั่วพันธ์ท่านไปทุกชาติพบขออภิบาลรักษาให้ท่านอยู่ในทางที่ชอบกรอแห่งพระสัจธ,ธรรมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตลอดการทุกเมือ่อไม่ให้ตกไปในที่ชั่วขอพลังแห่งวิมุตติจงฝังแน่นในนิสัยในสันดานไว้กระตุ้นเตือนให้ท่านเป็นผู้ยินดีในธรรมปราถนาพริพานผู้บำเพ็ญตนให้ถึงปฏิพานไว้ท่านทั้งหลายจะเดินในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้บรรลุพฏิพานทุกท่าน ขอแสงแห่งพระไตรรัรตนญาณทคุณจงโปรดแผ่ไพศาลเป็นครอบคลุมค้ำชูอุดหนุนประเทศไทยระพศาสนาพระหาสกษัตร์พระราชวงศ์ท่านผู้ทรงคุณทั้งหลายวีรชนทั้งหลายและท่านทั้งหลายผู้สร้างประโยชน์กับประเทศชาติระพศาสนา พระมหากษัตริย์และสร้างความผาสุกร่มเย็นให้อาณาประชาราชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตลอดจนาชาวไทยทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ขอพระรันตนกายานุภาพจงช่วยขัดเกลาบกพร่อนิสัยให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตตรง มีสติปัญญามีความเพียนเป็นเลิศขอความชั่วช้าจงหมดสิ้นไปจากสันดานขอให้พระรพุทธเจ้าเป็นตัดสรู้พระอนุตตรสัมภามโพธิทยานเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตถ้าแม้ได้ไม่สามารถจะสำเร็จได้หรือไม่สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขออย่าพึงปรากฏบังเกิดกับข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเทินพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิพุทธังอนันตังธรรมังจัตวาลังสังฆังนิพพานะปเจโยโหตุพุทธังวิหาระตัง ุนยังวัฒามิข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระบารมีแห่งล็จติปชินสีศาสดาสัมมาสพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์บารมีแห่งวัฒธรรมเจ้าทั้งแปดปืนสี่พันระธร์มขันพับปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระบารมีแห่งพระสังฆเจ้าทุกพระองค์ จงมาสถิตในจิตใจและในสกุลกายของข้าพระพุทธเจ้าขอให้จิตและกายของข้าพระพุทธเจ้าเป็นวิหารที่สถิตของพระพุทธบาร,รมีพร,ร,ระพธรรมบาร,รมีและพระสังฆบารมีอันไม่มีประมาณขอแสงแห่งพระไตรรัตนมาปรากฏตนเกิดในสกุลกายของข้าพระพุทธเจ้า ขอให้เป็นสัรพมงคลสวัสดิรักษาและใหข้าพุทธเจ้าอยู่ในขอบเขตของพระนตันตะไตตลอดการทุกเมื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยอันตรายอุปัชวะนิมิตลางรายสิ่งอัปมงคลน้งพวงขสัสระมงคลสวัสดิรักษาอันเกิดจากพระรัตนาทียาคุณ จงเ,เผยแผ่ไปยังชนผู้เป็นที่รักมีปิามารดาอูบา,าจาเป็นต้นเพื่อเป็นสัพพมงคลเป็นสวัสดิรักษาแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตลอดไปขอให้ข้าพุทธเจ้าได้สำเร็จประโยชน์ตนสร้างประโยชน์แก่ชนผู้เป็นที่รักแก่ประเทศชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ชนชาวไทยทั้งหลายตลอดจนสัรพสัตว์ทั้งหลายพุทธังพุทธังอธิษฐานิอัรมังอธิษฐานิสังฆังอธิษฐานิพุทธังอโหสิกรรมธัมมังอโหสิกรรมสังฆังอโหสิกรรมข้าพระพุทธเจ้าขอขมาพระาราชัตนตรซึ่งข้าพระพุทธเจ้าบิดามารดา ญาติทั้งหลายผู้อุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณมิตรสหายผู้เป็นที่รักตลอดจนสัมพสสัตว์ทั้งหลายที่ได้ร่วมเกินด้วยกายวาจาใจโดยเจตนาด้วยนนไม่กระทากขอได้รับการธรมาโทษจากข้าพุทธเจ้าและโปรดให้อภัยอโหสิกรรมยกโทษ ให้กับข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายขอปรับปากทั้งปวงจงหมดสิ้นไปคอยจะได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้นกับข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ห้อยผ่านพ้นไปเร็วๆทันข้าพุทธิเจ้าขอขามาโทษเจ้ากรรมนเวรทั้งหลายผู้ซึ่งข้าพุทธิเจ้าตลอดบิดามารดา ญาติมิสนิทมิสหายผู้เป็นที่รักใน้ล่วงเกินกระทำความผิดเปลี่ยนเปียนขอโยกกมในเวรได้ถึงและได้โมโนทนาแสงแห่งพระไตรรัตน์ขอพัฒน,นายุาพาจองอำนวยให้เจ้ากำในเวรผู้ยินดีในอภัยทานคนนี้ข้าเพเจ้าทั้งหลายม่เพนุทิกุศลให้และให้อภัย ขอโู้กรรมยกโทษให้ข้าพุทธิจ้าทั้งหลายขอป่าทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอให้ยุติการผูกเวรระหว่างกันขอจะได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้นแก่ข้าพุทธิจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ขอให้ผ่านทนด้วยบารมีแห่งแสงพระไตรรัตน์ที่แผ่รัศมีไปทั่วสกุลและจัก,กรวาล ขาน,นันตจัก,กรวาลข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายได้โปรดขันจัดขวัญจัดความอยากช้าในนิสัยสันดานให้เป็นผู้ที่มีจิตละเอียดสำรวมระวังกายวาจาใจไม่ล่วงละเมิดท่านผู้ใดเพราะท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่มีเบนมีภยัยกับท่านผู้หนึ่งผู้ใดเลยข้าพเจ้าขอตั้งจิตอโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลาย อย่านี้มีเวทีไยเลยพุทธังสะดอเคราะห์ธรรมังสะดอเคราะห์สังฆังสะดอเคราะห์พุทธังต่อชะตาธรรมังต่อชะตาสังฆังต่อชะตาพุทธังรับโชคธรรมังรับโชคสังฆังรับโชคขอให้ประเทศไทยและชนชาวไทยพ้นจากวิกฤตไปด้วยดีขอให้ได้ผู้ที่บริหารที่ส่ธรรม มุ่งประโยชน์กระส่วนรวงขอให้ประเทศไทยกลับสู่ความสงบสุขและขอให้ประเทศไทยจเจริญด้วยธรรมเจริญในธรรมเพราะประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาจนครบห้าพันพวันษาขอให้ชาวไทยฝัก,กใฝ่ในธรรมคลายจากความโลภโกรธหลงคืนสู่ความปลองดอง ระลึลกถึงกันในฐานะเพื่อนร่วมชาติเพราะความแตกแยกแบ่งฝ่ายจงหมดไปพุทธังอิธามิธมังอิทามิสังฆังอิทามิธด้าทรงพราโพทรงดินพุทธทรงสายสินทาทรงมหาสมุญญสทรยักษ์สุนทรกะดละเพื่อนโมทรวัตุคลาตาสูนหายละลายหายด้วยโมทุถุทธายะัปัญจมาเรชินโนนาโถปโตสัมโพธิพุทธมังกตุนิตการประกาศเศต,ติ ธรรมจักรกังปวัตยิยเอเตนะสัจวัชนะโหตุเมโหตุเตชยยะมังคาังสเพขุทาสเพธมาสเพสังธาบารับปตตาปเจกานัเจยังพลังอรหันตานันเะเตเชระรักขังพันธามิสัพปโสอาศุสามครั้งสมเด็จกินขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ